นี่นะคะ ไม่สบาย อ่ะ กิน กิน จะได้แข็งแรงอ่ะ น้องป่วย ไม่รู้ ซึมซึมอ่ะ ไม่ค่อยกินข้าว อืม ต้องป้อนไว้ก่อนนะ เดี๋ยวไม่ไหว เดี๋ยวไม่มีแรงแล้วไปไม่ได้นะ แข็งแรง แข็งแรงนะ อืม กิน กินเอง อืม น้องไม่กินข้าวนะคะ เหมือนน้องซึมอ่ะ เราเลยต้องเอาน้ำมาผสมกับอาหาร แล้วก็ใส่ข้าวสวยไปนิดหน่อย น้องก็เริ่มกินแล้วนะคะเนี่ย ตอนแรกไม่กินอะไรเลย ให้น้อง <laughs> ดมไหม แล้วก็กินเอง อืม เก่งมาก <laughs> อะไรคะ อะไร เพื่อนไม่สบาย เลยต้องป้อน อืม กินต่อ กินให้หมดจะได้แข็งแรง คุยอะไรกัน อ่ะ เริ่มมีแรงแล้ว เริ่มมีแรงแล้ว เอากินให้หมด